คอลัมน์วันเสาร์ที่ปลายซอย หนึ่งรำลึกผ่านอาจารย์ป๋วย คิดๆมันก็แปลกนะ ว่ายาเม็ดเล็กๆเม็ดหนึ่ง ช่วยให้คนหายไข้ก็ได้ ขณะเดียวกันมันก็ทำให้คนตายได้ เพราะในเม็ดเล็กๆนั้น มันประกอบด้วยสารสกัดที่เรียกว่าตัวยา ซึ่งมีทั้งคุณและโทษ ขึ้นอยู่กับการใช้ อดีตที่เรียกประวัติศาสตร์ก็เช่นกัน มันประกอบด้วยเรื่องราว ตัวบุคคล การกระทำในครั้งนั้นๆ ที่รวมเรียกว่าเหตุการณ์ เหตุการณ์อดีตจะเป็นคุณหรือโทษ ก็ขึ้นอยู่กับคนรุ่นใหม่ ว่าศึกษาเรียนรู้ลึกซึ้งแค่ไหน และเมื่อศึกษาเรียนรู้แล้ว หยิบด้านไหนของอดีตไปใช้ และใช้ไปในทางสร้างสรรค์หรือด้านทำลาย เหตุการณ์ สิบสี่ ตุลา หนึ่งหก ผ่านไปแล้ว ห้าสิบเอ็ด ปี เหตุการณ์ หก ตุลา หนึ่งเก้า ผ่านไปแล้ว สี่สิบแปด ปี ถึง สิบสี่ ตุลาที หก ตุลาที ก็มีการรำลึก คนในเหตุการณ์ครั้งนั้น เมื่ออยู่ถึงวันนี้ อดีตเมื่อ สี่สิบถึงห้าสิบ ปี น่าจะตกผลึกเป็นประสบการณ์แล้ว และวัยประสบการณ์นั้น น่าจะมีความรู้สึกต่างกับตอนอยู่ในวัยแสวงหา ส่วนคนอายุต่ำกว่า ห้าสิบ ปีลงมา ทั้งเพิ่งเกิดและยังไม่เกิด จะมีความรู้สึกตอบสนองต่อเหตุการณ์นั้นๆอย่างไร ก็ขึ้นอยู่กับว่าได้ศึกษาครบถ้วนลึกซึ้งในเหตุการณ์นั้นแล้วหรือยัง ถ้าศึกษารอบด้านแล้ว ก็ไม่มีปัญหาในการกลืนแคปซูลอดีตลงกระเพาะว่าจะเกิดโทษ เว้นแต่รับรู้เฉพาะช่วงเฉพาะตอนที่นักตบแต่งตัดทอนปลุกเร้าคนรุ่นใหม่ เป็นเครื่องมือสู่เป้ามุ่งหมายด้วยใจอาสัตย์ ฉะนั้น สองถึงสาม วันนี้ เรามาศึกษาประวัติศาสตร์สามยุค ผ่านตัวละครสำคัญในแต่ละบรรทัดเหตุการณ์ เพื่อตระหนักคิดว่าระหว่างรำลึกสู่สร้างสรรค์ กับรำลึกเพื่อปั่นสถานการณ์ อย่างไหนสังคมชาติได้คุณค่าทางสร้างจิตสำนึกกว่ากัน คุณพินโยอุดมบุญญานุภาพ ศิษย์อาจารย์ป๋วย สกัดประวัติศาสตร์การเมืองสามยุค ยุคสิ้นสุดคณะราษฎร สองสี่เจ็ดห้า สู่ยุคกึ่งพุทธกาลทหารครองเมือง และเริ่มยุคประชาธิปไตย สิบสี่ ตุลา หนึ่งหก แทนคณะทหาร เป็นฉบับไฮเปอร์ลูป สาม ตอนจบ เริ่มเลยนะครับ คิดถึงอาจารย์ป๋วย โดยพินโยอุดมบุญญานุภาพตอนที่หนึ่ง คุยเรื่องเก่าเล่าความหลังให้พวกเราฟังก่อนจะลืมเลือน ก่อนเพื่อนเกลอ คุณอัลไซเมอร์จะมาเยี่ยมเยียน ชักชวนให้ไปร่วมก๊วน ผมเข้าทำงานที่ธนาคารกสิกรไทยในปี สองพันห้า ร้อยสิบสี่ หลังจบมท.ปี สองพันห้าร้อยสิบสาม ย้ายมาประจำที่สำนักถนนเสือป่า สองห้าสองหก เพื่อดูแลรับผิดชอบการนำข้อมูลธนาคารเข้าระบบคอมพิวเตอร์ให้เต็มรูปแบบ หลังจากเข้าคอร์สฝึกอบรมอย่างเข้มข้นกว่าครึ่งปี มาอยู่ได้ไม่นาน มีลูกน้องที่ร่วมงานมาแจ้งว่าที่สาขามีบัญชีของอาจารย์ป๋วยและคุณมาร์กาเร็ตอึ้งภากรใช้บริการที่นี่ จะมีเงินบำนาญโอนมาจากสาขาเสาชิงช้าทุกๆเดือน ซึ่งเงินก็น้อยนิดไม่มากเป็นหลักพัน และจะมีจดหมายที่เป็นแอร์เมลสีฟ้ามาสอบถามยอดบัญชี บางครั้งก็ให้โอนเงินผ่านศูนย์ต่อปอไปบัญชีที่ลอนดอนเป็นครั้งคราว เจ้าน้องรักที่มาปรึกษารู้ว่าผมมาจากธรรมศาสตร์ลูกศิษย์อาจารย์ป๋วย เลยบ่นให้ฟังว่าไม่มีใครดูแลบัญชีจริงจัง พี่จะเอาไง เอางี้น้องเบ๊น้องไปเบิกแฟ้มปกแข็งถาวรสวยงาม แล้วโละเอกสารจากแฟ้มเน่าๆสีเขียวตองอ่อน จัดใส่แฟ้มใหม่ให้เรียบร้อย เอามาไว้ที่พี่ พี่จะรับผิดชอบเอง เรื่องก็เรียบร้อยเรื่อยมา มีการสอบถามยอดและโอนเงินเป็นปกติ โดยสื่อสารผ่านจดหมายแอร์เมลสีฟ้าที่คุณมาร์กาเร็ตเซ็นชื่อ และอาจารย์เซ็นกำกับว่าป๋วย ลายมือเหมือนเด็กอนุบาล ทราบว่าเขียนด้วยมือข้างซ้าย เพราะขณะนั้นอาจารย์ป่วยเป็นอัมพาต พูดไม่ได้ มือขวาเขียนไม่ได้ หลังเหตุการณ์ หก ตุลา สองห้าหนึ่งเก้า ไม่นาน วันหนึ่งราวๆปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ถึง สามสิบสี่ ไม่แน่ใจ มีจดหมายแอร์เมลสีฟ้าผ่านมาจากธนาคารกสิกรไทยสำนักงานใหญ่ คุณบรรทูลล่ำซำ บันทึกผ่านผู้จัดการภาคหนึ่ง ถึงผู้จัดการสำนักถนนเสือป่า คุณสมชายเกิดสมเกียรติ เนื้อความในจดหมาย ปั้นให้นำเงินในบัญชี สี่หมื่นห้าพัน บาท จ่ายเป็นแบงค์เช็ค สั่งจ่าย British Airways นำไปให้ที่บ้านซอยอารีด้วย ลงชื่อ มาร์กาเร็ต อึ้งภากร และป๋วย เขียน เซ็นกำกับ เบื้องลึกเบื้องหลังแล้ว ครอบครัวอาจารย์ป๋วยและคุณบรรทูล ใกล้ชิดเป็นเครือญาติตระกูลอึ้งด้วยกัน คุณบรรทูลไปเรียน high school ที่คิงมิส ที่อยู่ในความดูแลของอาจารย์ป๋วยและภรรยา จนกระทั่งไปต่อที่ปรินสตันและฮาร์วาร์ดที่อเมริกา ดังนั้นเวลาคุณมาร์กาเร็ตจะติดต่อธนาคาร จึงจดหมายผ่านคุณบรรทูลทุกครั้ง วันนั้นผมและคนขับรถของธนาคารไปที่ซอยอารีพหลโยธิน ประตูบ้านสีฟ้า กดกริ่ง เด็กลูกครึ่งฝรั่งผู้หญิงมาเปิด ผมแจ้งว่ามาจากธนาคาร จะเอาเอกสารมาให้คุณมาร์กาเร็ต แล้วเด็กก็วิ่งหายไปสักครู่ กลับออกมาบอกให้นั่งรอที่โต๊ะที่ระเบียงบ้าน เป็นบ้านชั้นเดียวหลังเล็กๆ ระเบียงแคบๆ เมื่อคุณมาร์กาเร็ตออกมา ผมก็แจ้งว่านำเอกสารการเงินมาให้ตามที่ต้องการ ตามจดหมายที่ผ่านไปทางคุณบรรทูล โดยให้เซ็นรับ blank check ที่เรียกว่า Cashier Order สี่หมื่นห้าพัน บาท ที่สั่งจ่ายสายการบิน และเขียนใบถอนเงินจากบัญชีในจำนวนเดียวกัน ในขณะที่จะลากลับ ผมได้สังเกตเห็น มีชายแก่ๆผมสีขาว ยืนลับๆล่อๆ คอยดูอยู่หลังหน้าต่างบานเกล็ด หลังผ้าม่านสีขาว เลยเอ่ยถามว่าเป็นอาจารย์ป๋วยใช่ไหมครับ ใช่ ผมเลยบอกว่า ผมจบจากธรรมศาสตร์ ทำงานที่ธนาคารกสิกรไทย เป็นลูกศิษย์อาจารย์ป๋วย ขออนุญาตเข้าไปกราบเท้าอาจารย์ เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตสักครั้ง คุณมาร์กาเร็ตได้บอกให้อาจารย์ทราบ และจัดให้นั่งบนเก้าอี้ไม้มุมห้อง ผมก็คลานเข้าไปกราบเท้า บอกว่าผมจบจากมธ.คณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชี มีช่วงหนึ่งที่องค์อธิการมธ.กรมหมื่นนราธิปได้แต่งตั้งให้ท่านอาจารย์มารักษาการคณบดีของคณะ ตอนที่ศาสตราจารย์ดอกเตอร์จรูญวิมลสิริลาออก เพราะถูกนักศึกษาประท้วงขับไล่ ผมก็พูด พูดไป ไม่ทราบว่าอาจารย์จะจำได้หรือรับรู้อะไรหรือไม่ รู้แต่ว่าอาจารย์ลูบหัวผมด้วยมือซ้ายที่สั่นเทา มือขวาใช้การไม่ได้ พูดไม่ได้ เดินได้ช้าๆด้วยความลำบาก ผมออกมานั่งใส่รองเท้าตรงบันได อาจารย์ยังมายืนดูที่ประตูบ้าน ขณะที่ผมเดินออกมา ผมหันไปดูอาจารย์ เหมือนมีอะไรมาจุกที่คอ พูดไม่ออก ใครกันหนอที่มาทำกับอาจารย์ กับคนที่อุทิศตนทำงานเพื่อชาติเพื่อแผ่นดิน มีคุณูปการใหญ่หลวงต่อประเทศไทยถึงเพียงนี้ ไม่อยากจะเชื่อ นั่งมาในรถ หลับตานึกถึงชีวิตและผลงานของอาจารย์ เมื่อจบ Doctor of Philosophy จาก แอล เอส อี London School of Economics มาช่วยคุณพระบริพันธ์ยุทธกิจ รัฐมนตรีคลังสมัยจอมพลป.พิบูลสงคราม ในทีมดูแลเสนอแนะ ด้านการเงินและการคลังอย่างแข็งขัน ไฟแรง มีเหตุมีผล ไม่ยอมเห็นผิดเป็นชอบ แล้วลู่ไปตามลม ถึงขนาดจอมพลป.ต่อว่าคุณพระบริพันธ์ ไอ้ลูกศิษย์คุณพระนี่มันจองหองจริง คำหนึ่งมันก็จะออก สองคำมันก็จะออก ชื่อมันก็เป็นเจ๊กเป็นจีน เมื่อไหร่มันจะเปลี่ยนชื่อเป็นคนไทย อาจารย์ป๋วยเห็นว่าการเมืองเป็นเรื่องผลประโยชน์ เมื่อแบ่งปันผลประโยชน์ลงตัวการเมืองก็เรียบร้อย ถ้าผลประโยชน์ขัดแย้งไม่ลงตัว นักการเมืองก็ขัดกัน จึงมีคติไว้ว่า คนดีๆไม่ควรเข้าไปยุ่งกับการเมือง เพราะมีแต่เสมอตัวกับขาดทุนเท่านั้น อาจารย์ป๋วยรู้ว่าผู้ใหญ่ไม่ค่อยชอบ กรอบกลับไปเห็นแย้งการจะเปลี่ยนบริษัทพิมพ์ธนบัตรจากโทมัสเดลาวูไปเป็นบริษัทของอเมริกา และสั่งลงโทษและสั่งปรับธนาคารพาณิชย์ที่ทำผิด ที่พลตำรวจเอกเผ่าศรียานนท์และกลุ่มราชการครูกำลังจะเข้าเทคโอเวอร์ อาจารย์ป๋วยกับภรรยาเลยคิดจะลาไปเป็นอาจารย์สอนที่อังกฤษ คุณพระทราบ ไม่อยากให้ออกจากราชการ จึงส่งอาจารย์ป๋วยไปทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษาเศรษฐกิจประจำสถานทูตอังกฤษ ครับ จบตอนหนึ่ง ไว้อ่านต่อตอนสอง จันทร์ที่ สิบสี่ ตุลา คุณพินโยจะรำลึกอดีตแง่มุมเรียนรู้ประวัติศาสตร์เพื่อสร้างสรรค์ต่อ เปลวสีเงิน สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด